ออกกำลังกายท่า Squat to High Knee เป็นท่าออกกำลังกายที่ช่วยเพิ่มความแข็งแรงของสะโพกและแกนกลางลำตัว พร้อมกับพัฒนาสมดุลการประสานงานของร่างกาย วิธีการทำ 1. ท่าเตรียม ยืนแยกเท้ากว้างประมาณช่วงหัวไหล่ มือพนมไว้ด้านหน้า หรือวางไว้ที่สะโพก 2. สควอตลง ย่อตัวลงเหมือนกำลังนั่งเก้าอี้ ดันสะโพกไปด้านหลัง หัวเข่าไม่เลยปลายเท้า หลังตรง หน้าอกยกขึ้น 3. ดันตัวขึ้น ออกแรงดันจากส้นเท้า เพื่อลุกยืนขึ้น 4. ยกเข่าสูง ทันทีที่ยืนขึ้น ให้ยกเข่าขวาสูงขึ้นมาระดับอก หรือสูงเท่าที่จะทำได้ 5. กลับสู่ท่าเริ่มต้น ลดขาลง กลับสู่ท่ายืน แล้วทำซ้ำ ยกเข่าซ้ายสลับกัน 6. ทำท่าอย่างต่อเนื่อง ทำสลับข้างไปมา เป็นจำนวนครั้งที่กำหนด หรือภายในเวลาที่กำหนดตามเซตนั้นๆ ประโยชน์ของท่านี้ เสริมสร้างกล้ามเนื้อต้นขา สะโพก และก้น ฝึกความสมดุลและการประสานงานของร่างกายส่วนต่างๆ 4. เพิ่มอัตราการเต้นของหัวใจ ช่วยเผาผลาญแคลอรี่ และเพื่อพัฒนาความแข็งแรงของแกนกลางลำตัว ท่าทางที่ถูกต้อง ขณะสควอตหลังต้องตรง ไม่โค้งงอ เพื่อป้องกันอาการปวดหลัง เข่าไม่เลยปลายเท้าเพื่อลดแรงกดดันของข้อต่อ ข้อเข่า เมื่อยกเข่าขึ้นให้ใช้กล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวช่วย ไม่ควรเหวี่ยงตัว การควบคุมการเคลื่อนไหว ลงน้ำหนักให้สมดุล อย่าทิ้งน้ำหนักไปข้างใดข้างหนึ่ง ค่อยๆย่อตัวลงและลุกขึ้นอย่างมั่นคง ไม่ทำเร็วจนเกินไป เพราะอาจเสียการทรงตัว การออกกำลังกายท่าไฮนี ยืนลำตัวตรง เท้าแยกออกจากกันเล็กน้อย ระดับความกว้างของสะโพก เกร็งแกนกลางลำตัวเพื่อช่วยทำให้ร่างกายทรงตัวได้ดี ยกเข่าสูงขึ้นมาระดับสะโพกหรือสูงกว่านั้น สลับขาเร็วๆ ทำสลับกันเหมือนการวิ่งอยู่กับที่ แกว่งแขนตามธรรมชาติเพื่อช่วยรักษาสมดุลของร่างกาย